จัดให้รอบเลยนะครับ เห็นไหม 1 2มีหมดเลย 3 4 5 6 7 8ไทรนะครับ ไทรไทเกอร์ กิ่งชำนะ ตัดแล้วไม่ทิ้งแล้วก็ชำไว้ ตรงนี้โคนก็จะใหญ่เลย รากรอบด้วย วันนี้เราจะมาลงแบบนี้นะ เลี้ยงให้เขาโตนะเพราะเราได้รากแล้วนะครับรากรอบแล้ว เรื่องทรงค่อยว่าทีหลังนะ อันนี้เป็นการเลี้ยงนะเลี้ยงให้โตใช้กระถางใหญ่หน่อยนะ จัดรากเขาให้ ไปทุกทิศทางนะ รอบต้น จัดให้รอบเลยนะครับ เห็นไหม 1 2มีหมดเลย 3 4 5 6 7 8จะได้รากรอบแบบนี้นะ กลบเลยทีนี้ กลบเสร็จแล้วค่อยมาริดใบก็ได้นะครับหรือไม่ริดก็เอาเข้าที่ร่มๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ใช้ขุยมะพร้าว ละเอียดแบบนี้นะครับ กลบเอาไว้ รอรากนะครับ ให้รากเขาเจริญเติบโตดีๆ จะได้โตเร็วๆนะครับ ผมจะไม่ได้ล็อกรากนะเหมือนบางท่านเขาจะล็อกนะ จะใช้วิธีนี้ ใช้วิธีนี้เดี๋ยวค่อยเอาออก รดน้ำแล้วก็เอา เข้าไว้ในร่มก่อนนะครับสักอาทิตย์หนึ่ง ค่อยเอาออกแดดนะครับ1 อาทิตย์นะครับ ต้นเล็กแบบนี้ไม่ต้องริดใบก็ได้มั้งครับ ลองดูนะ ต้นไทรน่าจะทนทาน ถ้าเราไม่ออกแดดเร็ว น่าจะติดนะ เพราะรากก็มีแล้ว รดน้ำไม่ชุ่มเลยนะเยอะๆเลย ผสม ยาชูกำลังไปหน่อยก็ได้ ให้วิตามินเขา หน่อยนึงหมายถึงถ้าบัวขนาดนี้ก็ ฝาหนึ่งหรือครึ่งฝาก็พอนะ ยาชูกำลัง โอเค จะเลี้ยงให้เติบโตต่อไปแล้วก็ทำ Bonsai กันนะครับ เป็นการเริ่มต้น ทำเลี้ยง Bonsai นะครับเริ่มที่รากนะครับเอารากให้สวยก่อน โครงสร้างหรือ รูปทรงค่อยว่ากันต่อไปนะครับ สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ